กาลามสูตรใช่ไหมคะ
อ่าฮะอ่าฮะ
คืออยากจะให้ท่านช่วยอธิบายตรงนี้คือท่านสอนว่าอย่าให้เชื่อเพราะเป็นคนนั้นคนนี้มันจะขัดกับที่พระพุทธเจ้าบอกว่า
ใช่
เชื่อเพราะว่าพระพุทธเจ้าพูดอะไรอย่างนี้หรือเปล่าฮะคือตรงกาลามสูตรเนี่ยค่ะ
อ๋อ อ๋อไม่ไม่ขัดส่วนใหญ่เราจะเข้าใจกาลามสูตรผิดตรงนี้นะอ่า และจริงๆผู้เจ้าบอกคำของพระองค์เนี่ยควรเชื่อนะแต่หลักกาลามสูตรเนี่ยเป็นอย่างนี้เราลองดูหลักกาลามสูตรในข้อสุดท้ายเนี่ยคนมักจะเข้าใจผิดว่าอย่าให้เชื่อเพราะว่าเป็น คำของตถาคตแต่ไม่ใช่ในบาลีใช้ว่าสมโนโนครุ นะอย่าเชื่อว่าผู้พูดเป็นครูของตน อย่างนี้ ในข้อที่สิบคือตัวนี้อย่าถือเอาว่าจริงเพราะเหตุสักว่าสมณะผู้พูดเป็นครูของตนสมโนโนครุนะไล่กันเลยนะตั้งแต่ฟังตามตามกันมานะทำตามตามกันมาเล่าลือกันอยู่อ้างในปิฎกนะเหตุผลทางตรรกะคาดคะเนนัยสันนิษฐานตึกตามอาการทนเพ่งต่อทิฏฐิฟังดูน่าเชื่อเพราะผู้พูดเป็นครูของตน เสร็จแล้วในสิบอย่างเนี่ย โยมก็จะ งงว่าแล้วตกลงแล้วจะเชื่ออะไรใช่ไหมเพราะเราอ่านพระสูตรไม่จบและคนมักจะจบแค่สิบข้อเนี้ย ไม่ค่อยมีเนื้อหาต่อท้ายต่อ จริงๆเนื้อหาต่อท้ายผู้เจ้าสรุปไปให้แล้วว่า ทำกระทำตามความเชื่อใดก็ตามเต็มขนาดของมันแล้วเนี่ยอกุศลเจริญหรือกุศลเจริญ นะถ้าอกุศลเจริญเนี่ยอย่าทำถ้ากุศลเจริญให้ทำได้แล้วกุศลอกุศลเอาอะไรมาเป็นตัววัดผู้เจ้าเอาศีลสี่ข้อมาเป็นตัววัด หนึ่งการฆ่าเกิดขึ้นไหมการขโมยเกิดขึ้นไหมการประพฤติผิดในกามเกิดขึ้นไหมนะการโกหกเกิดขึ้นไหมเอาสี่ข้อไม่มีเรื่องสุรานะอ่าจะใช้สี่ข้อเป็นตัววัดอย่างนี้กาลามะทั้งหลาย นะ บุคคลนั้นนะไม่โลภแล้วโลภไม่ครอบงำแล้วเขาย่อมไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ล่วงเกินภรรยาผู้อื่นไม่พูดเท็จชักชวนผู้อื่นให้กระทำเช่นนั้นซึ่งการกระทำเพื่อความสุขนะเป็นไปเพื่อความสุขเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลตลอดกาลนานไม่ใช่หรืออย่างนั้นพระเจ้าข้าเห็นนะ นี่คือตัววัดศีลสี่ข้อแรก นั้นผู้เจ้าเนี่ยตรัสไว้อย่างสมบูรณ์แล้วเพียงแต่เราเนี่ยเอามาไม่หมดนะเราก็เลยงงว่าตกลงแล้วเราจะเชื่ออะไรแล้วเอากฎเกณฑ์อะไรมาดีนะ ส่วนคำที่ผู้เจ้าให้เชื่อเนี่ยคือคำของตถาคตนะพระองค์เคยบอกในพระสูตรนี้นะ <coughs> จะให้โยมดูพระสูตรว่าพระองค์บอกว่าคำของพระองค์เนี่ยนะควรเชื่อควรฟัง ภิกษุทั้งหลาย ตถาคตเป็นผู้ฉลาดในเรื่องโลกนี้ฉลาดในเรื่องโลกอื่นเป็นผู้ฉลาดต่อวัฏฏะอันเป็นที่อยู่ของมารมารคือความตายฉลาดต่อวิวัฏฏะอันเป็นอันไม่เป็นที่อยู่ของมารคือความตาย เป็นผู้ฉลาดต่อวัฏฏะอันเป็นที่อยู่ของมฤตยูคือความตายเช่นกันฉลาดต่อวิวัฏฏะอันไม่เป็นที่อยู่ของมฤตยูคือความตายชนเหล่าใดถือว่าเรื่องนี้ควรเชื่อ